และผมก็ถึงผานกเค้าครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 3:30นะครับ ก็เราได้เตะไตรอยู่ข้างทาง เดินไปร้านเจ๊กิมกันอยู่ครับ ลงหลังจะลงจากรถ ธันวาก็ไม่น่าจะตกก็ตก
ไม่ในกรุงเทพฝนไม่ตกเลย
ก็ดี
วันนี้ตกวันนี้ตก
เมื่อถึงร้านเจ๊กิม ผมก็ได้เดินดูรอบๆร้านครับ รอบๆร้านจะมีรูป อดีต และคนที่เดินทางมาที่นี่มากมายครับ ทางร้านได้จัดที่พักสำหรับลูกค้าที่มาเช้าครับ แล้วรอรถตอนเย็น ข้างๆร้านจะมีบริการจองตั๋วรถครับสำหรับคนที่กลัวว่าขากลับจะไม่มีรถ รถเข้าอุทยานเหมาคันละ 300 บาทครับ แต่มาคนเดียวแนะนำให้หาเพื่อนในร้านแชร์ไปด้วยกันครับ ระยะทางประมาณ 10 กิโล ระหว่างร้านเจ๊กิมไปถึงอุทยานครับ เรามาถึงอุทยานก็จะมีค่าธรรมเนียมค่าเข้าอุทยานคนละ 40 บาท และจ่ายค่าธรรมเนียมค้างคืน 30 บาทต่อคนต่อคืน ส่วนเต็นท์หลังละ 250 บาทครับ มีประกันอุบัติเหตุในเขตอุทยาน 10 บาทคุ้มครอง 1 อาทิตย์ แนะนำให้ทำครับ เผื่อฉุกเฉิน ไปซื้อใบแท็กติดกระเป๋าใบละ 5 บาทครับ ค่าหาบไปที่ลานกางเต็นท์กิโลละ 30 บาทครับ เราเตรียมตัวเดินขึ้นครับ ระยะทาง 5.5 กิโล ผ่านทั้งหมด 7 ซำครับ ซำแรกจะวัดใจเลย เป็นทางค่อนข้างชันครับ
เป็นไงฮะ
เหนื่อยครับ เสียงเริ่มเบาลงแล้ว เหนื่อยแต่ภาคเลย นี่ขนาดตอนเช้าเนี่ย
แดดไม่ร้อนนะ ถ้าร้อนนะ เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห ดูครับ ดูครับ จับที่ภายหน้าครับ เหนื่อยจริง
ข้างบนมีสปอนเซอร์ไหมเนี่ย
ตอนนี้มาถึงซำแฮกซำแรกนะครับ
กูยังสภาพดีอยู่ไหม
<laughs> ไม่เหลือแล้ว
ไปไปแล้ว
มาถึงซำแฮก แล้วซำต่อไปก็จะดีขึ้น มั้งครับ
ซ้ำอะไร something
เออความหมายอย่างนั้นแหละซ้ำนะ ใหญ่ดึก
เร็วเร็วพูด
เรียบร้อย
โอ้ยนี่เลย
แหมสร้างภาพนี่กูเก่งเหลือเกิน ไงครับครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าตัวเองแบบ เหมือนเอาตัวเองทรมานเอาทรมาน
ครับประมาณ 3,000 บาทที่จะหมดจากที่นี่รู้สึกไง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยืมเพื่อนต่อได้ครับ
เป็นไงครับพี่ซ้ำนี้
ก็ทำให้พี่ขึ้นไส้ได้อะ
ตอนนี้ก็ใช้เวลามาตั้งแต่8โมงนะครับตอนนี้ 11 โมงครึ่ง เหลืออีก 1 กิโล นะครับอีกกิโล3กว่าจะถึงลำแค่นะฮะ แล้วก็เหลืออีกประมาณ5กิโลถึงจะถึงวังกวางก็เดินเดินไปครับ ไม่ไหวแล้วครับ
พอมาถึงซำแข้แล้วแนะนำเข้าห้องน้ำหาอะไรกิน เตรียมพร้อมร่างกาย พร้อมลุยซำสุดท้าย ชันครับกว่าจะถึงหลังแปช่วงสุดท้าย เจอบันไดนี่ ผมละถอนหายใจเลย
ใช่ ตอนนี้ก็มาถึงหลังแปแล้วนะฮะ ก็
หลังแป
ระทม งมงวยนะครับ
ใช่ครับ
เดินอีกประมาณ2กิโลกว่า3 กิโลนะครับคุณวชัยก็รอดตายไปได้ครับรอบหน้าเพื่อนมาชวนเพื่อนชวนมาอีกไหม
ของ ขอคิดก่อนแต่ก็ถ้าจะชวนมาก็ต้องซ้อมวิ่งก่อนแต่โอ้โหครั้งตอนที่ ขั้นแรก เราไม่จะไม่รอดแล้วอ่ะ จะอ้วกอ่ะมาถึง
หนักก็หนักขั้นแรกนะ
ขั้นแรก
กูก็ไม่แน่อาจพาลูกมา
โอ้โห
จริงๆจริงๆ
เอาจริงเหรอเออก็ได้
ถ้ารอบนี้รอดก็
ระยะทางอีก 2 กิโลกว่าครับกำลังเดินไปที่วังกวาง และฝนก็ตกลงมาแบบไม่ทันตั้งตัวครับ
ครับผมตอนนี้อยู่ที่ร้านพี่โจ้ใบเฟิร์นแล้วครับก็ มาทานข้าวเลยอยู่ก็เมื่อกี้ไม่ได้อัดอะไรเลยระหว่างทางนะครับเพราะฝนตกแล้ว และตอนนี้ก็ได้เข้ามาถึงร้านครับมื้อแรกบนภูครับกลางวันเราไม่ได้แวะไหนเลยนะตรงมาอย่างเดียวนะครับอร่อยอร่อยแต่ละคน เป็นไงฮะอร่อยไหมน้ำตาจะไหลไหมข้าวมื้อแรก
ข้าวมื้อแรก
คุณวันชัยครับไม่สนใจใครเลยนะครับคุณ
ข้าว
อร่อยฮะ
อร่อยครับ
ตอนนี้ก็ถึงด้านบนแล้วนะครับจากเมื่อกี้เรานั่งกินข้าวกันตอนนี้เราได้เต็นท์ละแล้วก็ ฝนหยุดตกพอดีครับเมื่อกี้ตอนกินข้าวฝนตกอยู่นะครับนี่คือเต็นท์เราครับ ชวบนะครับ ตอนนี้มาอยู่ด้านในเต็นท์นะครับกำลังจะเริ่มหลับกันแต่ละคน
เราจะเล่าเรื่องผีกันคืนนี้ครับ
ง่วงครับ ไม่เล่าครับ ตอนนี้แค่จะนั่งให้ขัดสมาธิทรงตัวให้อยู่ยังจะไม่อยู่เลยครับ เดี๋ยวเราขอพักผ่อนก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเดินเล่นครับ ไปครับ
เรามาถึงวังกวาง ระยะทางจากด้านล่าง ถึงข้างบน 9 กิโลกว่า ใช้เวลา 6 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ ดีกว่าครั้งแรกที่เรามา
วันนี้ขอนอนก่อนนะครับ บ๊ายบายครับคุณวันชัย ตอนนี้ก็เกือบทุ่มแล้วครับ ดูจากในพระอาทิตย์ตกโอ้ก็สวยอยู่นะฮะข้างหลัง ตอนนี้เราผิดเวลาฮะ